สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจในคลิปนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปหรือมาวิเคราะห์ให้เราฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็คือเป็นในเรื่องของสถิติหลังเกมนะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ยเตะนัดที่5ไปแล้วก็แพ้คาบ้านไปต่อไบรตัน1-3เนี่ยนะฮะทำให้แมนยูแพ้ไปแล้ว3เกมนะครับมีเพียง6แต้มเท่านั้นหล่นมาอยู่อันดับที่13นะครับด้วยการพ่ายแพ้ครั้งนี้ครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแพ้คาบ้านครั้งแรกในรอบ31เกมนะครับนับตั้งแต่เปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อเรอัลโซซิดัดไป 0-1 นะครับในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกลุ่ม E นะครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 8 กันยายนปีที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ยังมีการแพ้ต่อไบรตันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 4 ติดต่อกันด้วยนะครับนะไม่เพียงเท่านั้นครับแมนยูเนี่ยยังเสียมากกว่า 1 ประตูในเกมลีก 4 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบ 44 ปีมันเป็นช่วงนับตั้งแต่ปี 1979 อีกด้วยนะครับหลังจากที่บุกไปแพ้ท็อตแนมสเปอร์ 0-2 นะครับแล้วก็มีโปรแกรมที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-2 นะฮะแล้วก็ออกไปแพ้อาร์เซนอล2-3 ด้วยกันนะครับนี่คือเรื่องของสถิติที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ของแมนยูนะครับก็เอาเป็นว่าแมนยูเนี่ยเสีย2สถิติที่ถือมาอย่างแบบต่อเนื่องนะฮะแล้วก็มีการแพ้คาบ้านให้กับไบรตันในนัดล่าสุดด้วยคือสถิติแมนยูเตะในบ้านมักจะดีถูกไหมครับแต่ว่าพอมาเจอไบรตันรอบนี้ซีซั่นใหม่ก็เอาไม่อยู่นะฮะแล้วก็สถิติดังกล่าวเตะในบ้านเนี่ยก็พังทลายลงไปนะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ MEN เนี่ยก็ได้มีการตั้งข้อสงสัยนะครับว่าแนวรับชุดผู้เล่นแนวรับทั้ง4คนนะฮะอาจจะรวมไปถึงพวกแบบมิดฟิลด์ตัวรับกองกลางตัวกลางก็ได้นะฮะตั้งข้อสงสัยกันว่าการเล่นเกมรับของแมนยูในช่วงซีซั่นนี้มันดูประสิทธิภาพต่ำลงไปจากช่วงซีซั่นก่อนนะครับส่วนหนึ่งมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของแนวรับตัวหลักบางรายมีอาการบาดเจ็บด้วยช่วงนี้มีในรายของชอวารานนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเจองานหนักหน่อยแต่มันก็มีบางช่วงที่แนวรับของเราลงเล่นพร้อมกันแต่ก็ดูที่จะมีประสิทธิภาพต่ำลงมาอีกจากซีซั่นก่อนเราทราบกันดีครับว่าแนวรับ4แนวรับของแมนยูเนี่ยถือว่าเอาเรื่องนะฮะแล้วก็เล่นกันได้แบบเข้มข้นเข้าบอล 50-50 เต็มที่เลยนะครับเกมรับเนี่ยดูแน่นจากซีซั่นก่อนนะฮะวารานมาติเนสนะครับช่วยกันได้ดีในพื้นที่กองหลังตัวกลางด้านขวาด้านซ้ายดูที่จะมั่นคงเพิ่มขึ้นดูมีทรงมีอนาคตที่ดีหลังจากนี้อีกหลายปีแต่กลับเป็นว่าในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับเราได้เห็นว่าแมนยูเนี่ยเริ่มต้นด้วยการเสียประตูค่อนข้างเยอะนะฮะในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับมันก็เป็นการสื่อถึงการจัดระเบียบเกมรับด้วยในยามที่เราได้เห็นการลงสนามนะฮะการประกบตัวการ จัดการคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามที่เป็นหน้าที่ของทางผู้เล่นเกมรับเนี่ยก็มีปัญหานะครับแล้วก็มักจะเสียประตูแบบง่ายๆในแต่ละเกมนะฮะซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่โดนตั้งคำถามแล้วกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับแนวรับชุดเดิมที่ทำได้ดีจากซีซั่นก่อนแต่ว่าซีซั่นนี้ประสิทธิภาพมันต่ำลงไปนะครับรวมทุกคนเลยนะไม่ได้แบบเจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะครับและนี่คือการตั้งคำถามจาก MEN นะฮะซึ่งผมก็มีแนวคิดที่ค่อนข้างเห็นด้วยนะที่จะต้องมีการตั้งคำถามกันเกิดขึ้นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้นะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลอื่นๆอีกมากมายหรือเปล่านะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับแนวรับในซีซั่นนี้ของแมนยูครับที่ดูเหมือนว่ามันจะดูหลวมๆไปหน่อยไหมนะฮะหรือบางคนมองว่ามันก็อยู่ในมาตรฐานนะนู่นนี่นั่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนข่าว gossip นะฮะแล้วก็เป็นในเชิงของบ่อนพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ยเขาก็ได้มีการกำหนดอัตราต่อรองกุนซือคนใหม่ของ Manchester United เอาไว้นะครับเบทแฟร์นะฮะเป็นบริษัทรับพนันถูกกฎหมายนะครับที่ได้มีการทำแบบตัวเต็งเต็ง1เต็ง2เต็ง3นั่นแหละนะฮะซึ่งมันเป็นช่วงกระแสที่เอริกเทนฮากพาทีมเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีในช่วงต้นซีซั่นนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะที่สื่ออังกฤษพวกบริษัทรับพนันแบบถูกกฎหมายเนี่ยเขาก็มีการจัดเกี่ยวกับอัตราต่อรองให้แบบมีคนเข้ามาแทงให้แบบมีคนเข้ามาร่วมเล่นกันนะครับสื่ออังกฤษก็เริ่มที่จะมีการวิเคราะห์กันแล้วว่าถ้าเกิดเทนฮากไม่รอดแมนยูจะมีการดึงกุนซือรายไหนเข้ามาเป็นกุนซือรายใหม่นะครับตัวเต็งเขายกให้เป็นซีดานนะฮะแล้วก็ตามมาก็คือนากัสมันนะครับแล้วก็มีโรเบโตเดซาบี้ของทางไบรตันนี่แหละที่ทำผลงานได้ดีแล้วก็มีไมเคิลคัลลิกนะฮะรวมไปถึงแกรมพอตเตอร์แล้วก็มีโปเชติโน่นั่นเองนะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับมันไม่ใช่กระแสข่าวโดยตรงนะฮะอาจจะมีข่าวเล่นกันออกมาแหละแต่ว่ามันไม่ใช่กระแสข่าวโดยตรงมันเป็นการทำแบบว่ารับพนันแบบถูกกฎหมายแล้วกันของฝั่งอังกฤษเขาทำแบบอัตราต่อรองตัวเต็งที่ใครจะมาเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนยูถ้าเกิดเทนฮากไม่รอดจริงๆนะฮะซึ่งในช่วงนี้ผมก็ยังไม่ขอออกความคิดเห็นเกี่ยวกับกุนซือคนใหม่แล้วกันนะครับก็ต้องรอดูกันไปก่อนเกี่ยวกับผลงานนะก็ยังคงให้โอกาสเทนฮากกันต่อไปในช่วงนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดมันแย่จริงๆผมเชื่อว่าทางสโมสรแฟนบอลก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าจะมีคำตอบอย่างไรนะครับช่วงนี้ก็อดทนรอไปนะครับนะแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับเป็นกระแสข่าว gossip ที่มีการเล่นกันออกมาก็คือเรื่องของอาเรนโด กานาโชครับตามรายงานออกมาจากเรเรโวนะครับมีการระบุกันออกมาว่าหัวหน้าแมวมองของเรอัล มาดริดมีการใส่ชื่อกานาโชแนวรุกดาวรุ่งของทีม Manchester United เราเนี่ยเอาไว้เป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อที่พวกเขาเนี่ยสนใจในอนาคตนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรอัล มาดริดกำลังจับตาดูผลงานของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยนะครับเหตุผลสำคัญที่เรอัล มาดริดอยากได้กานาโชนะฮะส่วนหนึ่งก็คือกานาโชเนี่ยเกิดในนครมาดริดอยู่แล้วนะครับเมืองมาดริดอยู่แล้วนะฮะก่อนที่เราจะไปเซ็นมาก็เป็นเด็กจากลีกสเปนมาก่อนนะครับแต่ด้วยเรื่องที่มารดาของเขาเนี่ยเป็น คนเชื้อสายอาร์เจนตินานะครับเพราะฉะนั้นก็ไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนแทนนะครับก็มันมีการเลือกรับใช้ทีมชาติกันได้นั่นแหละนะฮะแต่โอเคมันก็เลยเอาข้อมูลจุดเนี้ยมาเชื่อมโยงกันบางที Real Madrid อาจจะมีการโน้มน้าวหรือกานาโชวันใดวันหนึ่งพอโตขึ้นอยากที่จะกลับไปมาดริดอีกครั้งก็ได้อยากที่จะกลับไปลีกสเปนอีกครั้งก็ได้ในอนาคตนะฮะเพราะว่าอนาคตเนี่ยมันก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วนะครับคือเรื่องของ Real Madrid จะเอาตอนนี้เลยไหมดูทรงแล้วเนี่ยยังไม่ใช่อาจจะต้องรออีกสักปีถึง2ปีนะครับมันเป็นโปรเจกต์แบบระยะยาวของพวกเขานั่นเองซึ่งตอนที่ Real Madrid จะมีการดำเนินการอย่างจริงจังเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ Real Madrid มองว่าตัวหลักของพวกเขาเนี่ยอายุเริ่มมากแล้ว แล้วก็อยากให้แบบมันมีการเปลี่ยนถ่ายเอาเจนเก่าออกไปเอาเจนใหม่เข้ามาซึ่งการ์นาโชเนี่ยก็อยู่ใน list รายชื่อของ Real Madrid นั่นเองนะครับในตอนนั้นถ้าเกิด Real Madrid มาจริงๆแมนยูก็เชื่อได้ว่าน่าจะสู้แบบเต็มที่นะฮะในเรื่องของการรั้งแนวรุกรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับนะส่วนอีกหนึ่งคนครับที่มีข่าว gossip เรื่องของการย้ายทีมนะฮะออกมาจาก2กระแสด้วยกันจากฝั่งของสเปนด้วยแล้วก็จากฝั่งของอังกฤษอย่างเดลิเมลนะครับได้มีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่ามีหนึ่งทีมในลีกสเปนนะครับที่กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอเพื่อขอยืมตัวจาดอนซานโชนักเตะที่กำลังมีปัญหากับเอริกเทนฮากอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะมีแผนการดึงตัวในช่วงมกราคมปีหน้าหรือว่าตลาดช่วงกลางซีซั่นนั่นเองนะครับโอกาสการย้ายทีมมันก็มีให้เห็นอยู่ว่าโอกาสเปิดกว้างมากนะครับทางแมนยูก็เชื่อกันได้ว่าน่าจะพร้อมรับฟังข้อเสนอนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบการยืมตัวหรือว่าการเซ็นแบบถาวรนะฮะทางแมนยูก็พร้อมเปิดโอกาสให้กับบาร์ซ่าถ้าเกิดบาร์ซ่าสนใจแบบเป็นจริงเป็นจังนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเป็นข่าว gossip กันอยู่ว่าบาร์เซโลน่าสนใจยืมตัวไปใช้งานนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะฮะที่สนใจนอกเหนือจากนั้นครับ Daily Mail นะฮะก็ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะว่ามีอีกหนึ่งทีมในอังกฤษเหมือนกันนั่นก็คือนิวคาสเซิลซึ่งเชื่อกันได้ว่านิวคาสเซิลอาจจะมีการพิจารณาการดึงตัวจาดอนซานโชในช่วงมกราคมเช่นเดียวกันนะฮะว่ากันว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยชื่นชอบนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากนะครับแต่มันก็มีปัญหาอยู่ก็คือถ้าเกิดนิวคาสเซิลไปดึงจาดอนซานโชเข้ามาเนี่ยนิวคาสเซิลก็จะมีเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยที่เหมือนกับว่าอยู่ในโซนที่ทะลุเกินเป้าแล้วกันนะครับซึ่งจาดอนซานโชรับกับแมนยูไว้สูงมากๆครับทำให้ถ้าเกิดย้ายไปนิวคาสเซิลพวกเขาจ่ายได้แหละแต่เพดานค่าเหนื่อยมันก็จะเกินเกณฑ์ที่พวกเขาตั้งกันเอาไว้นะครับนั่นคือปัญหามันก็เลยเป็นเรื่องที่ 50-50 แต่เชื่อได้ว่าในช่วงมกราคมเนี่ยนิวคาสเซิลอาจจะมีการพิจารณานักเตะรายนี้ก็ได้แล้วก็เชื่อกันได้ว่าอยู่ในความสนใจของทางนิวคาสเซิลอย่างแน่นอนนะครับนี่คือข้อมูลจาก Daily Mail นะครับที่มีการเล่นข่าวออกมาว่าไม่ใช่ว่าทางจาดอนซานโชจะไม่มีทางออกนะทางฝั่งสเปนสื่อสเปนเนี่ยก็เล่นข่าวออกมาว่าบาร์เซโลนาก็สนใจ แล้วก็ในอังกฤษเนี่ยก็ยังมีทีมอย่างนิวคาสเซิลที่จ้องมองอยู่ แล้วก็รอคอยดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดว่าจะมีโอกาสดึงตัวนักเตะรายนี้หรือเปล่านะครับโอเคก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ